สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ติ๊กก็มีเคล็ดลับดีๆในการทำความสะอาดก๊อกน้ำที่เคลือบด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือการใส่น้ำเข้าไปให้ท่วมอุปกรณ์ที่เราต้องการทำความสะอาดค่ะ จากนั้นก็ใส่ซันไลต์ลงไปค่ะ ไม่มีปริมาณที่ตายตัวนะคะ กะเอาพอประมาณค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ พระเอกของเราเลยค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ตีให้ซันไลต์แตกตัวนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มขัดกันเลยค่ะ อุปกรณ์การขัดก็ควรจะเป็นสกอตไบรท์เก่าๆซะหน่อยนะคะ จะได้ไม่เป็นรอยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็น ขั้นๆตรงนี้นะคะ แม่ก็จะใช้ฝอยขัดหม้อเลยค่ะ มันก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใหม่เลย ใหม่กิ๊กเลย เหมือนซื้อมาใหม่เลยค่ะ เห็นไหมคะ รีวิวกันนิดนึง สวยงามค่ะ ส่วนน้ำยาที่เราใช้ไปแล้วนะคะ ไอ้น้ำยาที่เราขัดไปแล้วเนี่ยค่ะ เหลือกะละมังนึงเลย เราก็กรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ได้ค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ออกไปนะคะ